เปิดชุดเจ้าสาวแพทริเซีย กู๊ดสวยอลังการไม่น้อยหน้าสะใภ้ใหญ่ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เป็นข่าวดีมากๆ และใกล้ขึ้นแท่นว่าที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวแล้วสำหรับนักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อโน้ต วิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์และนางเอกสาวสวยแพทริเซีย กู๊ดที่หนุ่มโน้ตขอแต่งงานไปแล้วเมื่อกลางปีที่ผ่านมากลางสวนสาธารณะไฮปาร์คลอนดอนสำหรับฤกษ์แต่งของทั้งคู่ก็คือภายในปีนี้สำหรับวันจะแจ้งอีกทีแต่ประมาณเดือนธันวาคม ตอนนี้อยู่ในขั้นเตรียมการทุกๆอย่าง ล่าสุดหนุ่มโน้ตได้พาว่าที่เจ้าสาวไปลองชุดแต่งงาน และได้มีภาพสวยๆขณะลองชุดเจ้าสาวออกมาให้เห็นกัน บอกเลยค่ะว่าแต่ละชุดที่ลองนั้นสวยอลังการงานสร้างมากๆ ซึ่งวันจริงจะสวยปังขนาดไหนทำแฟนคลับลุ้นตามๆกัน ในขณะที่หนุ่มโน้ตบอกว่าวันนี้พาน้องมาดูชุดเจ้าสาวกันครับ ผมนี่ตื่นเต้นมากเลย ลองกันหลายชุดเลย เฮฮากันมากครับ เลือกแนวกันไม่ถูกเลย ผมชอบแทบทุกชุดเลยครับ จะเป็นชุดไหนลองติดตามกันวันจริงได้เลยนะครับ แอบให้ดูกันแค่นี้ก่อน ขอตัวก่อนครับ งานนี้แฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย พร้อมทั้งจับตาว่าลุคนั้นจะเท่าพี่สะใภ้ใหญ่อย่างสาวชมพู่อารยาหรือไม่ เพราะในงานแต่งของสาวชมพู่เองก็อลังการมากๆ แถมยังมีลุคเจ้าสาวหลายลุคสุดๆไปเลย โดยจากเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 65 หนุ่มโน้ต วิเศษ หรือวิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์นักธุรกิจทายาทหมื่นล้านที่ได้ออกมาประกาศข่าวดี หลังทำเซอร์ไพรส์ขอนางเอกดัง แพทริเซีย ธัญชนกกู๊ดหรือแพทริเซีย กู๊ดแฟนสาวแต่งงานที่ประเทศอังกฤษ หลังคบหาดูใจกันมาประมาณ 3 ปี โดยได้แจ้งข่าวดีในครั้งนี้ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยการลงภาพตัวเองที่ถ่ายคู่กับแพทริเซีย กู๊ดพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นระบุว่า The next chapter of our life 02.06.2022 ซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมาก และสำหรับข่าวดีที่น่ายินดีที่จะเกิดขึ้นนี้ ก็ส่งผลทำให้มีการเปิดค่าสินสอดของสะใภ้ตระกูลรังษีสิงห์พิพัฒน์ขึ้นมา ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2558 ที่น็อตวิสรุตทายาทหมื่นล้านได้จูงมือนางเอกตัวแม่ ชมพู่อารยาแต่งงาน มูลค่าสินสอดตัวเลขเบาๆไม่ต่ำกว่า 108 ล้านบาท มีแหวนเพชร 8.8 กะรัต ต่างหู 14 กะรัต สร้อยข้อมือรวม 80 กะรัต ราคาประมาณทั้งหมด 35 ล้านบาท พร้อมโฉนดที่ดินคอนโดเรือนหอ 60 ล้าน ทองและตังสดไม่ได้ระบุจำนวน ส่วนสะใภ้เล็กอย่างนางเอกดังแพทริเซีย กู๊ดจะสินสอดเท่าไหร่นั้น คงต้องติดตามดูกันต่อไป แต่คงไม่แพ้สะใภ้ใหญ่แน่นอน